เอางี้ดีกว่าผมมีเกมมาให้น้องพลอยเล่น จะถามแล้วจะให้ตอบเลยนะว่าเอาไว้หรือปล่อยออก
เออห้ามคิดห้ามคิดเลย
เออ
เข้าหัวปุ๊บพูดเลย
แบบสำรองได้ไหมไม่ได้ขาย
ไม่ได้ไม่ได้
ได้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 เอาไว้หรือปล่อยออกหรือเก็บไว้สำรองอ่า
ไปก่อนอ๋อ โอเคค่ะ
โอเค
สามอย่าง
ได้ได้ได้
อืมอืมอืม
อ่า เมนดี้
ขาย
โอ้ย
ไม่เอาเขาจะเอาเกปาไง
ไม่อ่ะเขาก็เหนียวจะ
เอา
เขาบอกเขาเอา
ตาย
เอา
เหนียวชิบหาย
เกปาไง
จะเอาโกใหม่อีกคนนึง
เลย
อ๋อเจ้าโก
จะแล้วเราค่อยดันเกป้าไปสำรอง
เออ
อ่า
โอ้
อ่า
ดันเกป้าไปสำรองดันกลับมา
อ่า
<laughs> เขาเป็นตัวจริงอยู่ดันเขากลับมา
เตียโก้ซิลวา
โอเค เอาดี
โอ้ขึ้นหิ้งเลย
นี่
จริงเหรอสามแปดแล้วนะ
อยู่แล้วได้ช่วยได้นะ
มันเป็น senior ถ้าจะเป็น
อ่าเป็น senior เออ
senior ที่เหลืออยู่แบบน้อย
ครับ
จริงๆสามแปดไม่มีปัญหาหรอกเชื่อกูดิมันเล่นได้สาม
แล้วอะค่ะ
เอ้ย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 ชิวชิว
เจ็ดก็เล่นได้ อีเป็นอะไรกันได้กับอายุวะ
อ้าวแล้วมึงเลิกทำหาอะไรอ่ะ
อีก็กูไม่ได้ตังค์
อุ้ย น่าสนใจ
น่าสนใจ
เซซ่า อัสเปริเกตา
เออ
เก็บถ้าเขาอยากถ้า
นี่
เก็บอีกเหรอ
ครับ
คือถึงเขาจะอยากไปบาร์ซ่าแต่ว่าอย่างที่พลอยบอกตอนนี้พลอยอยากเก็บ senior เชลซีมัน
อ๋
เออเกม
ไม่มีอะไรที่จะ
อ
ไอคน
ดึง
มันอยู่ใน
คนนี้นี่เขาเหมือนเหมือนก็เหมือนเฮนโดเหมือนกัน
ห้องแต่งตัวดีนะ
อืม
นะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
เออเหมือน
ใช่ใช่ใช่
อยู่ในห้องแต่งตัวมัน
เฮนโดนะใช่ไหม
เชลซีมันไม่เหลือ
มันดีอะ
organize organize
ใครที่จะเป็นแบบ
เออ
senior แล้วตอนเนี้ยค่ะ
ครับ
ครับ
เวสลีย์โฟฟาน่า
อืม
เพิ่งมานะเพิ่งมาแล้ว
ให้มันคิดเว้ยให้มันคิด
สำรอง
เออสำรอง
เออ
เฮ้ยแต่ก่อน
สำรอง
เห็นด้วย
มาทุกคนแบบหวัง
ก่อน
เออแล้ว
มากเลยนะว่าแบบ
เขาอยู่เลสเตอร์เลสเตอร์
แล้วเขาโหตามซื้อกันแบบว่าต้องเอาให้ได้นะ
โฟฟาน่านี่เขาเคยเจ็บหนักๆป่ะใช่
แล้วซื้อมาแพงด้วย
ใช่
ใช่
ป่ะคะใช่ไหม
ขาหักขาหักขาหัก
ใช่ใช่เลยแต่ขนาดเจ็บมาปุ๊บแล้วเชลซีซื้อต่อ
อ่า
เออ
ใช่
อืม
เออ กูกูเลยยาก
อ่ะเฮ้ย
สำรอง
สำรองเหลือไปไม่ขายเหรอ
ไม่ไม่ขายเหรอปล่อยดิไม่ชอบก็ปล่อยไปเลย
เออขายไปเลยไปไป
เออ
คูลิบารี
เก็บ
เก็บอ่าลิสเจมนี่ไม่ถามดีกว่า
อ่า
เก็บเก็บเก็บเลย
เออเพราะมันง่ายไป
เก็บเข้าหิ้งไปเลย
อืมต้องได้อยู่แล้ว
โควาซิช
ขอขอ
เก็บ
เก็บ
เฮ้ยขอ
อ่า
เก็บจริง
อยากได้
ดีฮะ
ก็ถ้ามันมีเหลือแค่เอนโซคู่โควาซิชมันก็
ชอบ
อืมอืม
อ่า
ยังดี
ลอฟตัสชิก
ย้ายลีกไปเลย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยโอ้เกลียดมากอะ
แต่ลอฟเซชีลอฟเซชีมันเล่นเล่น
โหโคตรเกลียดมันเลยอะ
ใช้ได้อยู่นะ
เล่นหลายตำแหน่งนะ
แต่มันไม่ดีสักตำแหน่งเลยอ่ะ
แต่มันไม่ดีสักที่เลย
เพราะว่ามันน่าไปเล่นทีมอื่นได้แล้วนะกูว่ามันน่าจะย้ายแล้วนะ
ไม่แต่มันโอ้โห แต่ก็สงสารมันนะแบบถ้าสมมติเลนซ้ายอย่างเดียวอะ
สงสารเชลซีอะค่ะ
ไม่ต้องสงสารลอฟเซชีกบางทีอะ
มูดริก
ลงซะทีเถอะเก็บ
เก็บนะ
เพิ่งซื้อมาจะปล่อยได้ไง
แพงด้วย
โอ้แต่ตอนเจอลิเวอร์พูลนัดแรกนี่แม่งกู
แพง
โคตรดีเลย
เห็นว่าเหี้ย ฟึบฟับฟึบ
ก็กู
ดี
ฟับ
กูจำได้กูเคยฟังวิทยุอะลงไปเล่นสิบห้าทีเจอลิเวอร์พูลอะโอ้โหเล่น
มาก
เออ
ดีมาก
หลังจาก
แล้วจากนั้น
แม่งเปรียบเทียบกับไออันโตนี่อะโอ้โหอันโตนี่ไม่คุ้มเลยโอ้โหมูริคุ้มมากไอสัตว์เล่นสิบห้าทีเองหืมถีบหน้าเลย
เออแล้ว แล้วตอนนี้
โกรธอะไรอ่ะ
แล้วเออแต่ตอนนี้แอนโทนีคุ้มไปเลย
โกรธ เฮ้ยกูก็ว่าเดี๋ยวมันมันโตได้อีกมันยี่สิบสองเอง
เออ ยี่สิบสอง
อืม
มันยิงไปสี่ห้าลูกแล้วในลีกอะ
เออ
โอ้ย
บอลถ้วยมันก็ยิง
มึงขึ้นทำไมแล้วกูกูถามอ่ะ
ไอ้เหี้ยมาด่าเด็กกินกูได้ไงอะ
โอ้โห
เวคอร์ยิงไปกี่ลูก
เบคอยิงสองลูก
ซื้อมายิงไม่เหรอได้แค่นี้
ซื้อมาไล่
อ๋อ
เออแล้วให้แรชฟอร์ดยิง
เออ
ไม่ต้องไม่ต้องมาพูดไม่ต้องยุ่งกู
เดนิสซากาเลีย
โอ้โหใครวะ
สำรอง
คนไหนวะ
สำรองอ่ะเก็บเพิ่งมาเพิ่งมาเมสันเมาส์
ขาย
เอ้ย
เอ้ย ดราม่าแน่ดราม่าแน่
โดนแน่ ดราม่าแน่เลย
ดราม่าแน่
มันเป็น
ฮากิมซี
ขายเด็กเชลซี
ความเห็นส่วนตัว
อ่า
ด้วยนะ
เออ
ขายเด็กเชลซีนะโอ
เป็นลูกพ่อ้
เออ
เป็นได้ยังไง
สโมสรด้วยนะ
อุ้ย
ฮาคิมซีเยก
ขาย
โอ้ย
ก็เขาจะไปแล้วก็ไม่ให้เขาไป
เออตอนนั้นพ่อยังคิดอยู่เลยนะว่ามันแกล้ง
เสียกแม่งดีนะ ยี่บอลโลก
ทำไมมัน
เปล่าวะ
แม่งเลย
เอกสารหรือ
ทำเรื่อง
ยี่บอล
อะไรวะ
เอกสารไม่เรียบร้อยมึงแกล้งปะเนี่ยใช่
เอาจริงนะแม่งเหมือนแกล้ง
เออไม่อยากให้ไปนะ
บอล บอล
อืม
เออไม่ใช่
โลกแม่งเล่นโคตรดีเลยอ่ะ
ก็ตอนทีมชาติมันดีจัดไง
ใช่ใช่
โคตรดีอะ
พอกลับมาเล่นเท่านั้นแหละ
อืม
พอมด
เหมือนเดิม
พังเลย
มดน้อยอ่ะ
แล้วมันเล่นแต่มันเล่นในอังกฤษถ้ามันเดินเดินอย่างเงี้ยไม่ไม่รอด
ไม่ได้
ใช
หรอกว่ะ
โดยแม่ง
เอ
่
คอนเนอร์กาลาเกอร์
อไม่ได้หรอก
ขายค่ะ
ขายเหรอ
อุ้ย
ขายกาลเกอร์ด้วยเหรอ
ขาย
เออเอาไหมลิเวอร์พูลทรงเนี้ย
ขาย
โหเฮีย
ไม่แต่เกอร์มัน
โอ้ใช่ใช่
เก่งตำแหน่งเนี่ยวะ
มันเล่นกับพาเลสแต่คือผมไม่รู้ว่ามันมันเขาอาจ
ก็ ลุก
ได้รู้แต่มันต้องไปอยู่กับทีมแบบนั้นหรือเปล่า
จะดีพอสำหรับทีมเล็กหรือเปล่าเออ
ใช่ใช่ใช่
เออ
มันไม่ stable
อืม
อืม
นี่
ไคฮาแวร์ต
มันยังเด็กอยู่นะ
อะไรนะคะ
ไคฮาแวร์ต
เก็บค่ะ
เก็บเก็บเป็นสำรองกัน
แต่
มันมันยัง
ดิมันก็
จริงๆนะ
ไม่เหลือมันยังไม่มีหน้าที่มา
ขยัน
เออเข้าใจ
แทนเขาได้
ครับครับครับ
แต่เป็นเป็นคนที่ผมไม่ชอบ
เออผม
เหรอ
จริงเหรอ
ไม่ชอบไม่เคยคิดว่า
ทำไมอ่ะ
แบบ
รู้สึกว่ามันมันไม่เขาไม่ค่อย
มันไม่รู้อาจจะด้วยอาจจะแบบวิธีการเล่น
ได้ประโยชน์
มันไม่ใช่ตำแหน่ง
มันช้
เขาหรือเปล่า
ธรรมชาติเขาอะ
าด้วยเออ
แล้วเขาไม่ไม่ไม่รู้ว่าจุดเด่นจริงๆของเขาอ่ะมันคืออะไร
แล้วแม่งแพง
ใช่ใช่
เออ
มากที่ซื้อ
นะ
แต่ไม่
มา
นึกออกปะ
แต่ว่ามัน
ขยันนะ
เออแต่
ด้วย
ขยันนะ
ณตอนนี้เชลซีมันห้อย
กูไม่เคยเห็นมันดีอ่ะ
เออแต่แฟนเชลซีก็พูดทุกคนนะว่าต้องเก็บ
ใครไม่ได้อะ
ครับ
อ่าเขาอาจจะมีประโยชน์
ใช่มันไม่มันไม่มีใครนะตอนนี้แต่ถ้าวัน
อืม
จริงๆถ้ามีหน้าแล้วเขามาอยู่ข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยนะอาจ
ไหน
อืม
ถ้าวันไหนพลอยได้วลาโควิดมาอะไรอย่างเงี้ยพลอยอาจจะบอกว่าเออขายนะ
จะดีนะ มีข่าวไหมมีข่าวไหมจะซื้อปะไม่มี
อืมอืม
ไม่เห็นนะแต่มีแต่
คือ
คนนี้
พลอยอยากได้
อันนี้ก็ไม่กับพลอยชอบเพราะมันหล่อเฉยๆฮะ
คนนี้ดีกว่าคนเนี้ย
ใช่
เออ
เทพแน่
ใคร
พูลิซิช
ขาย
เฮ้ยเก่งนะเฮ้ย
โอ้โห
เก่งแต่แม่งเจ็บ
ลงมาเลี้ยงเก่งนะ
โอ้โห
บ่อยอะ
ใช่เปราะมากกระดูกยุงแบบ
เออ เอาไม่ใช่
นี่อ่ะตูเต้อะ
อ่ะ
ตูเต้กับพูลิซิชเนี่ยเหมือนเหมือนคนแบบเคยแย่งแฟนกันมา
ทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันด่ายับเลย
หรอ
เออไอ้เต้
มันเป็นแฟนเชลซีป่ะ
ใช่
เออ
ตูเต้อะ
อ่าโอบาเมยัง
ขายอยู่แล้ว
โอ้โหซื้อทำไม
มันไม่
อย่ารู้
เหี้ย
มีชื่อไม่มี list อยู่ใน
ไม่รู้ทุกวันนี้ซ้อมทีมชุดใหญ่หรือซ้อมทีมชุดเล็กก็ไม่รู้
ไม่ไหว
น่าสงสารอะแต่พลอยสงสารเขา
แม่ง แม่งอีโก้แม่ง
แต่มัน
นะว่า
แย่นะ
เออมัน
สำหรับโอบาคือสงสารนะรู้สึกว่าแบบ
มันงองแงเองอ่ะปัญหา
ก็ก็ด้วยค่ะ
ราฮิมสเตอร์ลิง
เฮ้ยเก็บดิ
เก็บ
เก็บเหรอเออ
เก็บ
ของดี
เออเออ
ลิเวอร์พูลเอากลับป่ะ
เก็บเก็บ
ไม่เอา
เฮ้ย
เฮียแม่งทรยศกู
มันไม่ไปอยู่แล้ว
แม่งทิ้งกูตั้งแต่สิบแปด
อี
แต่สเตอร์ลิงที่พลอยก็ไม่ชอบนะเพราะว่าตอนที่ย้ายไปแมนซีมันไม่มันไม่ให้เกียรติอะพลอยก็
อ่ะ ไม่ชอบนะ อืมอืมอืม
เออมันอยากไปทีมใหญ่
ไอ้นี่
อยากไปทีมใหญ่
ใช่
ไอ้เฮียลิเวอร์พูลก็ใหญ่สัส
อยากเป็นแชมป์อ่ะอยาก แชมป์
โบรย่าโบรย่า
อ๋อพูดพูดไปเลย
ขาย
ตอนแรกก็ขาย
ขายแม่งเลย
แล้วก็อะไรนะ มาดูเอเก้
สำรอง
เออแต่จริงๆมัน
ตัวไหนวะลงปะล่าสุดลงปะ
มันก็โอ้โห
ลงสำรอง
ล่าสุดจำ
ล่าสุด
ป่ะตัวครับผิ
ไม่ได้แล้ว
ล่าสุดผิวสี
วสีป่ะ
ผิวสีใช่
ผิวสีค่ะ
ลงมาเลี้ยงเลี้ยงหน่อยป่ะ
แต่
ล่าสุดมันได้ลงปะวะ
ชื่ออะไรนะ
มาดูเอเก้
มาดูเอเก้
ไม่ถ้าไปซื้อมาก็แพง
เฮ้ยไอ้เหี้ย
แพงมากไม่คือมันแพงเกินกว่าจะขายอะพี่ต๊อบนึกออกปะ
กูดูฟุตบอลจะไม่รู้เลยมันคือใคร
แต่แต่แต่เวลาเขาเขาเฉลี่ยมาเขาบอกไม่แพงครับเพราะเขาเซ็นแปดปี
เลยเอาคืนไปดิ
ก็ใช่แต่ว่าณตอนนี้มันแพง
แม่งฉลาดแม่งฉลาด
เออ
ไงเออ
financial fair play เออเออ
เซ็นแปดปี
ใช่
เออ
แม่งก็ยอมเซ็นเนาะ
ค่ะ
เออ